สรรหามาให้ลูกค้าเนาะ
ทำไมนะ
มีอะไรบ้างสเตอร์โหขายแม่สเตอร์ไม่รู้กี่อย่างเลย
นี่ นี่ นี่
<laughs> เอออ่ะ
ให้ไล่เลย ไล่ราคากันเลย
ลงตะกร้าแล้วเหรอ
ลงให้หมดแล้วนะครับ
นี่อ่ะ
ชุดนี้
มีอะไรบ้างแนะนำหน่อย
โอ้โห ชุดนี้เป็น 428 นะครับ พวกนี้จะเป็น 420 เลทนะครับสองตัวนี้เป็นเลทอ่ะ เดี๋ยวไล่ราคาเลยนะครับ ตัวนี้งบประหยัดใช้งานได้จริง
ครับ
ใช้งานได้ยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็น 219 บาทตัวนี้
โอ้โห มันเป็นไงเนี่ย ในกล่องอะ
ตัวนี้เป็นงานเหล็กครับ งานกล่อง Warmax ยี่ห้อเดียวกับพวกซีลงซีลวดที่เราใช้ขึ้นจำกัน
มันครบชุดเลยเหรอแล้ว 219อ่ะ
ครบชุดโซ่สเตอร์ให้ดูเลยเดี๋ยว
โอ้โห
หาว่าโม้ นี่
โอ้โห ทุกคนดู
นี่ นี่
สเตอร์หน้าสเตอร์หลังครบชุด
เลือกได้นะครับ สเตอร์หลัง 34 35 36 เลือกได้
อ๋อ จิ้มในตะกร้าได้เลย
โซ่ 106 ข้อ MX ใส่ได้
กูตะลึงตั้งแต่219 บาทแล้วอันเนี้ย
นี่เปิดให้ดูเลย นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถตัวต่อมานะครับ
<laughs> ต่อมา
เป็นเลสอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับ โซ่เลสใครแบบถอดบางโซ่โชว์โซ่นะครับ ตัวนี้จัดได้เลย
นี่
ตัวนี้ราคานะครับ ลงในตะกร้า 299 ส่งให้ฟรี
โอ้โห เลทนะพี่
เลท
เอา
พร้อมนี่ให้ดู
ล่าสุดกูขายเลทเป็นราคาธรรมดานะคะธรรมดานี่ถูกเหมือนซื้ออันเดียว
นี่ นี่ 420 นะครับ 104 ข้อนะนี่
โอ้โห
ครบชุด
โอ้โหรับประกันคุ้มชุดนี้คุ้มแน่นอน
ใส่ได้เลย คุ้มแน่นอนนะครับ
นะคะผม
แล้วต่อไปนะครับ ไม่แกะดีกว่าตัวนี้นะครับ ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับขายดีโอซากิขายดีนะครับ
โอซากิ
ตัวนี้ขายดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ลดราคาอยู่นะเพื่อนๆ
ก็ราคาโปรนะครับ
ใช่
345
จากเกือบ400เนาะนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เหลือ345 แล้วก็ส่งฟรีด้วย
เบามาก
อ่ะสรุปมี3ตัวนะตอนนี้ใครสนใจเดี๋ยวปักหมุดให้ในตะกร้านะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าขอไม่ได้เลยจัดให้ตลอดนะคะ
ใช่ครับใช่